สวัสดีครับช่อง JR service นะครับ คลิปนี้มารีวิวเครื่องซักผ้า Electrolux นะครับในกรณีปั่นซักปั่นแห้งเสียงดังนะครับ ในกรณีที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราซักแล้วเสียงดังนะครับ ปั่นแห้งยิ่งเสียงดังเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ลูกปืนมอเตอร์นะครับ สำหรับแนวทางในการ อ ถอดประกอบนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีพื้นฐานเป็นช่างอยู่แล้วนะครับ ก็ดูคลิป เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการถอด แปรงถ่านนะครับ การถอดแปรงถ่านก็ระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าแปรงถ่านที่มีอายุการใช้งานเกิน สิบปีขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่ซองแปรงถ่านมันจะยุ่ยมันจะ เปื่อยนะครับ ในกรณีถอดออกมาแล้วนะครับ ต้องเอามาล้างทำความสะอาดโครงสร้างของแปรงถ่านนะครับ ทั้งซองทั้ง แปรงถ่านนะครับ ถ้าล้างแล้วก็ใช้สเปรย์ ฉีดชโลมแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแนวทางในการ ตรวจเช็คมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือแปรงถ่าน ในกรณีที่เราจะถอดนะครับ เราต้องถอดน็อตยึดโครงของมอเตอร์นี้ทั้งสองตัวนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา ในคลิปนี้ผมก็ทำเป็นสั้นๆนะครับ โอเค อันนี้เราก็ยก โครงมอเตอร์ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็น ตัวทุ่นนะครับ ตัวทุ่นมันก็จะ มีลูกปืนหัวท้ายนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือโครงของมอเตอร์เป็นฟิวคอยของ มอเตอร์นะครับ ต้องล้างทำความสะอาด ฉีดสเปรย์ไล่ความชื้นแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะครับ ส่วนลูกปืนนี้ก็เปลี่ยน ใหม่เลยนะครับ ส่วนใหญ่ลูกปืนที่ดังนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านหน้านะครับ ตัวที่ผมจะถอดให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวด้านหน้านี้จะทำงานหนัก เพราะว่ามันเป็น ตัวเกี่ยวสายพานนะครับ มันก็จะมีแรงกด เยอะนะครับ มันก็จะเสียงดัง อันนี้ก็เป็นแนวทางในการตรวจเช็ค เปลี่ยนลูกปืนมอเตอร์เครื่องซักผ้า Electrolux ที่มีอาการเสียงดังนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ที่อยากจะตรวจเช็คมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ ถ้าสนใจก็อย่าลืมกดติดตามช่อง JR Service ไว้นะครับ ผมก็จะมาทำในตอนต่อไป